ฝั่งนี้เป็นของจิตเวชนะครับ อันนี้พี่โจ้บอกแล้วนะครับถ้าผู้ป่วยที่มีภาวะเรียเหลี่ยมนะครับให้ทำไมครับให้เช็ค ที่ฝ่ามือใช่ไหมครับมันมีเหงื่อไหมลองเช็คดูสิ
<laughs>
ได้ ครับ ได้ยินอาจารย์สอนมาแล้วใช่ไหมครับผมได้ยินผมนั่งหลังได้ยินอาจารย์สอนมาแล้ว
เห็นแล้ว นี่นะ ลงอาคมแล้วนะพี่มาริวันเนาะพี่วันบอก ใช้ได้ด้วย นะครับ ต้องตอนเอาไปคาดหัวหรือเปล่าวะ เดี๋ยวมึงกระพา ไม่ผูกคนกัน ไปสอนที่มหาราชเขาบอกผมเล่นตลกไม่ใช่ตลกเรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงนะของเขาจริงขอเข้ามาจริงเรื่องจริง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดี โอเคครับ ตัวแรกเนี่ยอยากจะให้รู้ก็คือในเรื่องของความรู้สึกเวลาที่เรามีอุปกรณ์ในการผูกมัดแล้วเราผูกมัดเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไรอันนี้ นะก็ใช้อุปกรณ์ของเขานี่แหละครับซึ่งเป็นอุปกรณ์เก่านะต้องบอกว่าตอนนี้ขออนุญาตอาจารย์อัครวัฒน์มาแล้วนะครับก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์อัครวัฒน์เป็นประธานสมิธแบน นะครับขอแจ้งสองข้างตอนนี้เราก็มีผ้าถอดเล่ามากๆเราต้องกระตุกแรงๆสองข้างเลยสองข้าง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 โอ้โหเมาน้อยจังอะ เมาเยอะๆยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเอาอาหารเที่ยงเตรียมเสิร์ฟ เป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นอะไรครับ belt เนาะ มี belt นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ขโมยมาจากสายการบินแอร์เอเชีย ตอนเขานั่นเราก็ไปเอามาตัวนี้ช่วย
ครับผมไหมครับ
คาดอกเดี๋ยวเราจะคาดแบบเก่าก่อนคาดแบบเก่าก่อนสมมติว่านอนเตียงเนาะไหนนะผ้าคาดอกเราก็มีว่ะ อยู่ไหนโทษ นะครับสมมติเมื่อก่อนเนาะ นะครับเมื่อก่อนถ้าเราคาดอกเนาะ เนี่ยครับ เราสังเกตเห็นอะไรเวลาเราคาดอก เป็นไงบ้างไม่รู้ ว่าแน่นหน้าอกใช่ไหมครับน้องต้องบอกแน่นหน้าอกนะครับแล้วแน่นลึกเนี่ย แน่นลึกเห็นไหมแล้วยิ่งแล้วคนไข้เป็นคนไข้คาดอกที่ส่วนมากจะเป็นพวกแอลกอฮอล์พิดอใช่ไหม ใช่ไหมครับเนี่ยเราป้องกันแค่อย่างเดียวใช่ไหมครับป้องกันแค่คนไข้ที่จะลุกขึ้นมานะครับ อันนี้เราไม่เอาแล้วนะครับประเด็นแรกก็คือหนึ่งในเรื่องของเอนม หัวใจเนี่ยนะครับมันมีในเรื่องของผ้าที่มันคาดผ่าน นะครับมันเจ็บนะครับถามคนไข้ดูเจ็บไหมเจ็บแต่ตอนนั้นกูบอกไปแล้วกูเจ็บกูจะดิ้นจะหนีคนเดียวใช่ไหมครับตัวที่สองก็คือในเรื่องของตรงข้อตรงนี้เวลาเกิดภาวะที่มันเราก็เปลี่ยนใหม่ไม่เป็นไรหัวหน้าเราไม่คาดอกก็ได้ แบบนี้ เจ็บเหมือนเดิมหนักเข้าไปใหญ่เลยไอ้ตรงนี้พิการอีกเนี่ยคอต่างๆ C 1 2 3 4 5เนี่ย มีโอกาสเปลี่ยนใหม่ ไม่เป็นไรหัวหน้าเอาสะพายเป้จิตเวชก็พัฒนาไปเรื่อยๆสะพายเป้ว่ะ สะพายเป้นะครับสะพายเป้สะพายเป้ก็ดีนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีข้อคือ ยังอยู่ที่เดิมมันก็ไม่ได้หลุดปัญหาเดิมฉะนั้น เปลี่ยนใหม่นะครับเราเพิ่งไปได้วิธีนี้มาวันที่12 ธันวาคมเราไปแลกเปลี่ยนกรุงเทพเนาะเราก็ได้วิธีนี้มาเราก็ครูพักรักจำแล้วเราก็เราออกให้น้องไปลองใช้ที่หอผู้ป่วยมันได้ผลดีไหมดีครับเราก็ขยายผลเนาะวันนี้ก็ถือโอกาสขยายผลเลยเราก็จะเปลี่ยนจากตัวนี้เนาะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ โทษต้องครับ นะครับวันนี้พยาบาลโดนผู้ช่วยเหลือมัด <laughs> พี่ต่อยพยาบาลโดนผู้ช่วยเหลือมัด <laughs> นะครับตัวนี้ทำให้มันใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับมันจะสามารถช่วยดึงแล้วก็ล้างคนไข้ลง ผมมีรูปอยู่ที่ให้ดูรูป มัดที่เตียงสองข้างนะครับเนื่องจากตอนนี้ไม่มีเตียง สมมติว่ามัดที่เตียงมีที่นอนไหมเดี๋ยวดูก่อน ไม่มีอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เห็นไหมเห็นภาพไหมครับภาพข้างบนเห็นไหม เป็นภาพแบบนี้เลย นะครับเราจะเปลี่ยนแทนการคาดกดนะครับเห็นไหม มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับแต่ตัวนี้ทำถ้ายาวหน่อยก็ดีเนาะแต่ตอนนี้เราทำมาตอนแรกเราทำมาเพื่อจำกัดพฤติกรรมเนี่ยเปลี่ยนตรงนี้ครับ นะครับคนไข้ลุกไม่ขึ้นนะ พอลุกขึ้นมันก็ดึง พอลุกขึ้นมันก็ดึง เนาะตอนนี้ยังไม่พบว่ามีความเสียหายอะไรที่เกิดขึ้นจากการจำกัดพฤติกรรม แต่ว่าในอนาคตไม่แน่นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนต้องปรับแต่ตอนนี้เราใช้วิธีนี้ไปก่อน
ให้มัดกับข้อมือเพื่อนหรือพันข้อมือเพื่อนครับจับคู่กันนะครับ
แต่แน่นอน
ให้มัดซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายนะครับไม่งั้นตายนะครับ ลงขึ้น
เห็นไหม เห็นไหม อึดอัดไหม
เขาบอกว่านิ้วสามารถสอดได้ 1 นิ้วนะครับนิ้วสามารถสอดได้1
ไงอ่ะ
นิ้วนะครับเพื่อป้องกันเลือดไหลหมุนเวียนนะครับ
เห็นไหม
ขั้นตอนแรกเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ปุ่มสนามนี้นะครับปุ่มก็ต้องอยู่หลังฝ่ามือนะครับปุ่มจะไม่อยู่ ด้านหน้าอย่างนี้นะครับเพราะว่าด้านหน้านี้เพื่อคนไข้ต้องถูเตียงเสร็จแล้วปุ่มก็เริ่มคลายออกเพราะฉะนั้นนะครับปุ่มด้านหลังต้องอยู่ สองลูกสามฝ่ามือนะครับต่อไปขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่2นะครับ ให้ทบเชือกขึ้นมากับพันข้อมือนะครับทบเชือกขึ้นมาเห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นตัวคล้องอยู่กับตัวยูที่ติดกับเตียงนะครับ เสร็จแล้วมัดเหมือนเดิมครับซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายที่สามารถสอดได้1 นิ้ว นะครับ เห็นไหมครับลักษณะนี้ทีนี้ปมเชือกมันเหลือ ปมเชือกมันเหลือนะครับให้ทำปมหัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ลักษณะอย่างนี้ตรงนี้ก็จะโค้งอยู่กับตัวยูที่ติดกับตัวเตียงของเราครับหรือว่าถ้าไม่มีตัวยูก็จะเป็นช่องของธรรมชาตินะครับของมือเราเดี๋ยวก็ล็อกอย่างนี้เนี่ยดูคนไข้อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ สังเกตนะครับสังเกตดีนะครับปมเชือกจะอยู่หลังฝ่ามือตลอดนะครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูตรงไหนสงสัยเดี๋ยวก็ช่วยกันเข้าไปดูครับ
ท่าทางคุมอารักของเรา ใช่ไหมผู้ป่วยจิตเวช verbal อะไรเขาเรียกว่าอะไรรูปร่างท่าทางของเรานะมันสื่อสารกับเขา นะครับเราจะไปคุกนะครับฉะนั้นยืนลักษณะยืนห่างเขาบอกว่า2ช่วง 2ช่วงก้าว2ช่วงกีบตอนนี้ตอนหลังช่วงหลังเนี่ยเราคุยกับญาติคนไข้ที่เริ่มมีอาการหงุดหงิดก้าวร้าวก็ประมาณสักขนาดนี้ ถ้าใครจำคลิปที่ระยองได้ ใช่ไหมพอถอยเข้ามาเสร็จปุ๊บเราจ้อง มิ้นถอยเข้ามา2 ก้าวแล้วยังจะถอยอีกนี่วิ่งไปกับวิ่งนะครับอันนี้คือทักษะเราจะเน้นหนีซ่อนสู้หรืออะไรเนี่ยยังต้องใช้อยู่นะครับฉะนั้นเราจะยืนประมาณขนาดนี้ดังนั้นระหว่างที่เรายืนเนี่ยทีมก็จะคุยกัน เราจะต้องดึงเจรจาเพื่อลดความรุนแรงสวัสดีค่ะคุณสิทธิชัยคะ โทนเสียงเป็นยังไงคะ โทนเสียงเรานะครับท่าทีของเราจะไม่คุกคามผู้ป่วยเฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหมมีดเราก็มีนะ มีดเราก็มีนะ <laughs> ปืนนะครับแม่นะครับฉะนั้นอีกอันหนึ่งถ้ามีมีดมีปืน เราทำไงครับ หนี แรงหนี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 แล้วก็ซ่อน ซ่อนแล้วก็แจ้ง ถ้าไม่ไหวก็ค่อยสู้ เนาะถ้าไม่ไหวค่อยสู้แต่ตอนแรกต้อง <laughs> ตำรวจไม่มาวันนี้ตำรวจโทรไป2 รอบแล้วติดตรงไหนอยู่ไม่รู้นะครับฉะนั้นการยืนต้องยืนลักษณะนี้นะครับระหว่างที่เรายืนอ่ะเดี๋ยวทีมน้องก็จะเข้ามาฝั่งนี้ ตรงกลางห้องนะครับ อ่ะมินต่อ
อ่ะอันนี้ทีมจับนะครับทีมจับสามคนก่อนนะครับเนาะคนที่หนึ่งให้จับรับตรงกลางทุบเข้ามา เห็นไหมครับ
ขา
ขา สอดเข้าไปในเห็นไหมครับ อันนี้ทำให้ดูก่อนนะครับทำให้ดูก่อนนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ศีรษะนะครับศีรษะ
ทำให้ดูก่อน ศีรษะ
ถึง เห็นไหมครับ
ศีรษะแนบนะครับ
เห็นไหมครับ
มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ คนไข้ของหัวโขกเนาะเดี๋ยวอาจจะต้องไปทำจมูกก็ใหม่กับที่ปออีก
แต่นี้คน ที่
โขกไม่ได้เราจะต้องเอาตรงหัวดันไว้มันจะลดในเรื่องของการบาดเจ็บ
ทำหน้าใหม่เลย
แล้วมาทำดั้งใหม่ที่คอนบุรี นะครับ พอหมอทำดั้งอยู่ไม่รู้ถามอาจารย์ก็ดูหมอทำดั้งยังอยู่ไหมคอนบุรีคอนบุรีทำดั้งถูกนะครับ 8,000 ก็ทำได้ โอเคไหมครับอย่างเงี้ยนะครับปึ๊บคนต่อไปครับที่เหลือจะเข้ามาจับขา
คนที่หนึ่ง คนหนึ่งจับคนที่สองนะครับที่จับจากขา
นะ ครับปึ๊บน้องฟุ๊กจะดึงแล้วก็ยกคนไข้ดึงคนไข้ไปด้านหลังนะครับขาก็มาปึ๊บนะครับขาดูอย่างนี้ปึ๊บยกขาปึ๊บ แขน นะครับ เดี๋ยว ใส่กางเกงแล้วก็ลองดิ้นดูของน้องผู้หญิง นะครับพอดิ้นปุ๊บลองกดลง
ลองดิ้น
มีคนสงสัยว่าเฮ้ยมันดิ้นได้หรือเปล่าวะ ดิ้นได้ครับดิ้นได้ดิ้นได้
นะครับพอเขาดิ้นปุ๊บเรากดลงกดลง
เดี๋ยวต้องหาคนใส่
สำคัญนะครับเวลาไอ้ข้อที่ข้างขวาเราล็อก ข้อล็อกดีพอเขาดิ้นปุ๊บเราก็กด อย่างนี้นะครับถ้าไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงเอาลง
เฮ้ยเฮ้ยขาจะหักเฮ้ย
นะครับ
แรงดิเฮ้ย
พอดิ้นปุ๊บเห็นไหม
เฮ้ย
เราก็โยกไป
เฮ้ย ไม่ไหววางเร็ว
พยาบาลที่อยู่ด้วยเนาะก็เตรียมเชือกแบบนี้มาเนาะนะครับใส่แบบนี้เลยนะครับไม่ต้องไปนั้นยกขาขึ้นนิดนึงนี่ยกขึ้นปึ๊บยกขึ้นปึ๊บใส่ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมผมมัดเสร็จแล้ว นี่เอาปล่อยผมมัดเสร็จแล้ว
พี่อย่ารัก
มันรู้ว่าเราต้องลากเห็นไหม พยาบาลที่อยู่เนี่ยเห็นไหมขา มัดเสร็จแล้ว อย่าลืมความรวดเร็วมันต้องเร็ว
อันนี้แขนก็ต้องมัดด้วยนะครับแขนต้องมัดด้วย
สมมติกดลงสมมติพังเอาแขนดึงไปด้านข้างก็ได้ครับสมมติว่าอยู่ข้างหน้ากดลงนะครับล็อกข้อ จับบริเวณที่กดได้คือบริเวณที่เป็นจุดหมุนต่างๆล็อกหัวไว้
อย่างนี้ไม่ได้ครับอย่างนี้
อย่างนี้ถ่ายรูปออกมาแล้วไม่สวยไม่ใช่อะไรหรอกครับแต่ถ้าอย่างนี้ได้ นะครับโอเคล็อกกดนะครับกดจุดที่เป็นจุดหมุนจุดอะไรที่มันตรงนั้น
เวลาเหตุการณ์จริงๆนะครับไม่ต้องมองนับ ไม่ต้องนะครับเอามาไปปุ๊บเอาธรรมดาไปก่อนเดี๋ยวเราไปแต่งเตียงนะครับแบบนี้เอาขึ้น
ปึ๊บมองปึ๊บ
พอมาเสร็จแล้ว
ระวังคนไข้กัดนะครับ
เอาขึ้นเตียง
นี่ขึ้นมานี่เนี่ยยกหนึ่งสองเดี๋ยวช่วยกัน หนึ่งสองปึ๊บ โอ้ยพยุง
แล้ววิธีแก้เราก็เอาเชือกเส้นหนึ่งมามัดข้อนี้ไปก่อน นะครับพอมัดเสร็จแล้วเราก็ดึงออก
ค่อยๆแก้ทีละเส้น ไม่ต้องรีบร้อนมัดอยู่แล้วขาเก็บได้ก่อน
อันนี้ก็ดึงมัดที เอาเสร็จแล้วมัดเสร็จแล้วครับ
ขาเสร็จค่อยเอาเชือกมาเสริมในเรื่องของขา นะครับขาก็ค่อยมา ไม่ต้องเร่งเนาะมัดเสร็จแล้ว นะครับแต่ว่าก็เร็วหน่อยดีก็ดี เสร็จแล้ว โอเคคุณสิทธิชัยครับเรามัดเพื่อความปลอดภัยของคุณนะตอนนี้คุณควบคุมตนเองไม่ได้พยาบาลขออนุญาตจำกัดพฤติกรรมไว้ก่อนถ้าอาการคุณสงบแล้วเดี๋ยวพยาบาลจะแก้มัดให้เนาะ นะครับตัวนี้ โอเคต่อไปจับ4คนกรณีที่เป็นคล้ายๆกับคนไข้ที่เป็นถ้าจำทีนี้นะครับเหมือนกัน นะครับเราก็ดึงกลับไปหลังขา เห็นไหม ถามว่าเขาจะกัดเราไหม กัดแต่เรามีหมัดอะไรอยู่เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ นะครับวันนั้นน่ะวันที่กันทรลักษณ์เนาะมันเข้าท่านี้นะแต่ว่าจับปึ๊บแทนที่จะเข้าลักษณะนี้คนเข้ามาเยอะ ใช้วิธีการ นะครับถ้าถามว่าเอาลงพื้นใช่ไหมใช่แต่วิธีการเอาลงพื้นไม่ใช่เอาลงแบบนี้ นะครับเคยมีคำพูดว่าไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ นะครับถ้าคนเดียวเอาลงได้ไหมนะครับถ้าผมอยู่คนเดียวเนาะวิธีการเอาลงของผมมันไม่ยากเลยนะครับลองดูนะ เห็นไหม ดูขาผมเห็นไหม นะครับเนี่ยโอกาสที่น้องจะประสบอุบัติเหตุเวลาล้มลงไปคอต่างๆหัวต่างๆนะครับมัน ค่อนข้างอ่อนนะครับแล้วเสร็จเท่าไหร่นะ พวกนี้ จะอยู่บ้านหายแล้วโทรเรียกญาติมารับก็ไม่มา แต่ถ้ามันตายนะ เป็นยังไง ความดีของมันอาจารย์4 โมงเย็นถึง6 โมง
คือใครเอาแขนขวาแขนซ้ายขาขวาขาซ้ายให้ใช้ผู้ป่วยเป็นแกนที่จับนี่ครับเราไม่ใช้ผู้ป่วยที่เราไม่ใช้เจ้าหน้าที่ที่เจรจา คือส่งซิท่านเห็นไหมครับขวาของผู้ป่วยกับขวาของ พี่พยาบาลไม่เหมือนกัน ครับเพราะงั้นพอการเข้าคนเข้าจับไม่สับสนที่อย่างหนึ่งสำคัญนะครับเวลาเขามอบหมายให้จุดเอาขาก็เอาขา เอามือเอาแขนจะไปเปลี่ยนกลางคันเฮ้ย หูแม่งมันถนัดขาขวานี่หว่าผู้บอกขาซ้ายมันจะไปม้วนกันอย่างนี้ แล้วก็โดนเตะ นะครับเพราะงั้นเอาขาไหนมั่นใจว่าขาขวาขาขวาขาซ้ายขาซ้ายอย่าไปลังเลหรือว่าจะไปเปลี่ยนกระทันหันนะครับเพื่อนจะเข้าไปจับว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุเพื่อนโดนเตะโดนต่อยนะครับให้ระวังนิดนึงนะครับในการเขาจับครับผมมีคำถามไหมครับ
เดี๋ยวลองดูอีกท่าหนึ่งทบทวนฟุกด้านนู้นฟุกแขนนู้นพี่โตแขนนี้นะครับอยู่อย่างนี้นะครับดูนะครับ ปึ๊บตรงนี้ได้นะครับตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยดึงขึ้น นะครับดึงนะครับตรงนี้จับไหมครับนะครับปึ๊บดึงนะครับล็อก นะครับเห็นไหม ตรงนี้ต้องล็อกแบบนี้ นะครับแล้วระหว่างที่มีคำถามว่าระหว่างที่เดินไปถ้าเดินไปที่ ER เวลาเราจับจำกัดพฤติกรรมเดินไป ER ถ้าคนไข้ร่วมมือ เราต้องจับไหมต้องใส่รถไหม นะครับเคยมีว่าพอมาที่หอแล้วอารวาสพอจะให้ไปเดินไป ER เล่นได้เองได้ นะครับอันนั้นก็ต้องพอไปเกิดว่าที่นี่ไปก่อเหตุที่ ER มีโรงพยาบาลเนาะโรงพยาบาลไหนนะครับเนี่ยเราจำกัดพฤติกรรมไหม อาจจะต้องเอาจำกัดพฤติกรรมให้เรียบร้อยใส่รถใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็บอกคนไข้นะครับจำกัดพฤติกรรมแล้วว่าขออนุญาตนั่งรถนะครับบอกเขาก่อนเพื่อความปลอดภัยและความรวดเร็วเนาะ นะครับดูนะเนี่ยประมาณนี้ครับท่าจำได้นะครับแขนจับลักษณะนี้นะครับจริงๆแขนมันเป็นศอกเป็นกดกันยังไงไม่รู้นะครับตำรวจก็ทำนะแต่ผม ยังเรียนไม่ถึงได้แค่นี้ นะครับตรงนี้มันจะแน่นเลยแน่นไหมเนี่ยติดไปก่อนแน่นไหมตรงนี้แน่นนะครับถ้าคนไข้ยึดจะมีหลักคือยึดดึงคนไข้ไหนดึงคนไข้หรือถอยคนไข้นะคนไข้ก็จะล้มขาเข้าไปจับได้ เจ็บไหมเวลาจับ
เจ็บตรง